สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทพ.ศ.นี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับนี่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูครับแต่ก็เงาวับพอสมควรนะครับท่านดูสิครับสวยงามกันนะครับ แต่ตัวหนังสือแต่เล็กไปหน่อยครับมองแทบไม่ชัดเลยครับท่านอีกอย่างหนึ่งตาผมมันจะบอดไปข้างหนึ่งเลยนะครับท่านสลืมสลืออยู่ครับคือ เหมือนกับผมเป็นอะไรบางอย่างนี่แหละครับท่านจะไม่อยากบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านครับ ที่ บางครั้งอาจจะพูดผิดไปเนี่ยเพราะว่า มันตามองไม่ค่อยชัดเจนนะครับท่านก็เลยจำเป็นต้องพูดแบบเบลอๆแบบนี้ไปก่อนขอให้โทษขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับท่านประเทศไทยพศ 2553ครับท่านโอ้โหครับ2553 ปีพศนี้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยสิครับ หายากมากนะครับในทุกวันนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปี 2553 นี้นะครับท่าน คู่มืออันเก่าผมหายไปไหนไม่รู้ครับท่าน อันนี้มันมี20 กว่าล้านครับท่านติดอยู่1 ใน 10อันดับเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้ครับเลยเห็นว่า2 ล้านกว่าเหรียญแค่นั้นเองนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 20,403,000 เหรียญนะครับท่านในระดับยูนซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน150 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยสำหรับปี 2553 นี้นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ 30 ถึง 40 บาทเลยนะครับ